พูดอะไรเดี๋ยวเนาะ
เออนั่งลงเออนั่งลงอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวแม่บังแดดให้ ตอนไม่ละลูก
เอาเสียงปากมึงมาเก็บเถอะ
มันไปหนาแล้วงุ้มไปเขียงคนนั้นอยู่หลังพญานาคพุ่นนะ
ไปเชียงหน่อยมันหลายผด
เอาไปปิ้ง
นี่เตียได้ยักตัวไปนี่
ได้จนเบื่อ
นั่นรถดึกกับว่าเขา
นั่นเลย น่ะตัวนึง
ตอน
ยังไงถ้าบักลาแล้วลงมาจับไปเชียงหน่อยเลย
ไหนลูก
งั้นไอ้เตียจะเอาไป
น้องเย่เพียน โอ้ปลาไหลเกือบปลาไหลอีดี
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อ๋อพ่อไปเหรอ
ควัดควัด
มันควรจังไดไปเดียว
เอาควัดควัดมันขึ้นทางเครื่อง
อีบูมาอย่างดีคือบ่ลง
อ๋อ
มันเข่าลงมาไหมลูก
ย่ายปลาไหลไงวะ
โอ้ย
มันไปเสร็จเหรอ
คือสวัสดีค่ะ
แล้ว
ก็วันนี้จะมา คือไม่รู้เขาทำอะไรไม่รู้เลยอ่ะ
พี่หมนขากูอยู่พี่
เพิ่งกลับมาจาก LA
ไปหยังเอลเอ
โมแม่นจังเด็ก
เก็บบักบก
ไปเรียน คือเขาทำอะไร ทำไมเขาอาบแดดเหรอ
แมนอยู่มันอยู่หันอยู่นี่
น่ะบอกไอ้สิ
นั่นนั่นเตะเตะนั่นนั่นนั่นอยู่วงบวกนั่น ไอ้บวกงานไหม
นี่เตปลาหมอ
อ่ะโอนนะคน
นี่เบิ่งอย่าเหรียญดินเท่านี้นี่อย่าเหรียญอย่ามักย่อง
แม่เตะเอาซ้ำมึงดีออกมาลูกแม่ซ้ำมึงดีออกมาปลาไหลอยู่นี่ล่ะ
มันทับบ่ได้ไหมพวก
เอามีดแม่สับแม่ลูก
ตัวถนัด
โอ้ยดึงเอามันบ่ทัน
โอ้ ไปอีก
นั่นน่ะเห็นบ่เอามีดสับแล้วจะงัดขึ้น
แต่แม่ต้องใส่หมวกให้นะคุณถ้านะคุณอยากเล่นอยู่กับเพื่อนนะคุณ
ไอ้น้องมันจับอะไรตอนนี้มึง
ไหม
จับบุตร
ปลูกกันแดดไง ไหน
นั่นดิ
เออลูกต้องปลูกกันแดด
บักที่ยานงูป่า
ไม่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 ถ้านะคุณอยากนั่งถ้างั้นแม่ให้นะคุณไปอยู่บนเถียงนากับลุงนะ
ไปแล้วว่ามันปลาไหล
ไหน
บ่ตัวปลาไหลตัวนึงนี่นี่
แตก
ตัวคนใหญ่ดิ
ลูกบนเถียงหน้าเขาแรงเราหรอ
โอ้วาวตกนั่ง
ใส่ลูก
นี่เตะนะหางกันเนี่ยนี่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 เร็วเร็วเร็วควัดควัดไปลูกควัดกี่ดินควัดกี่ดิน
มัน
โอ้เอา
มาเอาแนวมาใส่ในยาย
เอาไปใส่เอาไปใส่เร็วเร็วเร็ว
สองตัวเด็
ใช้เจ้าของสิเป็นให้บ้าน
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเตะตัวนั้นตัวบางไงเอาเสียมงัดเอาเสียมงัดเอาบ่มีดงัด
ชุดว่าอาบน้ำ
นี่นี่นี่อยู่มองนี่นี่แม่นี่แม่มองนี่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 
อ่า
นี่นี่นี่มองปลายใบไม้เลยนั่น งัดขึ้นเลย
ป๊าป๊า
ปลาไหลเร็ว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 
พอดอดีกว่า
เออนั่นแหละหางมันอยู่หันแล้วหันนะ
ตัวมันอยู่นี่วะ
เออตัวมันอยู่หันละ
ใช่
นั่นน่ะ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 
โตบักไงปะนะ
หน่อยก็ตัวนี้อีก
นั่นไหนเห็นว่ามันหลายเลย นั่นน่ะนั่นนั่นตัวนึงอ่ะโอ้ยสามตัวเลยนั่นน่ะนั่นน่ะ
ปลาเน่าหลายขนาด
ลูกมัน เอามันไปปล่อยไว้ในคลอง
โอ้ยบอกมันใส่อันบางร้านคือว่าเขามันหกอยู่
มันออกไปได้หน่อยโอ้ย
เอาเนี่ยอันนี้บอกผู้ใด
ฮะ
บอกผู้ใด
ของเขาเด้อ
เอาแต่
พ่อ เชื่อจ่อย
อันนี้ของเขาเด้อเนี่ย อันนี้เสร็จแล้ว
อุ้ยถือเกียร์ผู้นั้น
พ่อระยามบ่
เตะตุกเปเลย
ย้อนไปทัวเนาะแค่ที่สิย้อนไปทางมันมีคน
มันไปหยังเสีย ไปเสีย เสียจี
เสียด้วย
พ่อระยามบ่ท่านใจหลายปลาไหลหนีซ้ำ
หืม
นั่นน่ะ
พ่อระยามบ่ท่านใจหลายปลาไหลหนีซ้ำ
เอาเสียออกเร็ว
บัว ตีแต่จับมันบ่อยู่เองมันอยู่แล้ว
โมแต่มันจับบ่ถือเด้มันอยู่ในหินนี่
พูดปลาคอ
เอาเสียมซักลงเอาเสียเอามันมีดซักลง
โอ้ยตัวใหญ่
ยายทำอะไรอ่ะ
แล้วคุณมาดูอะไรนี่วันนี้นะคุณมาดูอะไรอ่ะ
นั่นคุณมาดูอะไรอ่ะ
มาอะไรอ่ะ
ปลาอะไร
ปลาช่อน
ปลาช่อน
ไม่ใช่
<laughs>
ทำไมมันตัว
ทำไมมันตัวใหญ่
ปลาหมาเนี่ยนะ
มันพูดถึงจะปลามา
บ้านหมา บ้านหมา
มันดุกดักดุกดัก
เอาไป ตามมาพูดกับเขาปลา
ไปเสียบไปฝานบะฮุงตำไปเลย
แล้ว งัวมันสิเขามาหอดผีบ่
หอดแล้วมันหอดพี่แล้ว
ไป เดี๋ยวกันแค่เลยเป็น
มองตาว่าผูกว่ามันจกกินน้ำมันถือว่ามาเอากินน้ำ
นี้แต่ว่ามันกินน้ำสั่งอ่ะ
เออ
มี กินน้ำหรือเอาตัก
นี่มันไหลไปอยู่เด่น
ตักไว้
อ๋อมันจะกินเดือ
ตักไว้มันในเด้อล่ะ มันเป็นง่วย
แหม่เนาะปลาเหมือนเลยตินะ
ให้มันถอด
ไปเอาไปได้บ่ล่ะเฮา เสเบิ่ง เสเบิ่ง เปิดพี่น้องครับมาเบิ่งเพีย นี่จับขึ้นกันได้ โอ้โอ้โอ้ยฟง นี่ปลาคอพุ่นนะพี่น้องมึงเนี่ยเต็มถุงปุ๋ยอะเนี่ยสางน้อยๆนะ ตรงเนี้ยสางน้อยๆนี่ เฮ้ยไปนะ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 เตะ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  เตะไปเงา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 นั่นน่ะนั่นน่ะ
มันนั่น
โอ้
ปิดไปหาน้ำ
โอ้เร็วๆบ่ได้ซ้ำ นั่นบ่ได้จ้อย
เดี๋ยวว่าเห็นเนาะ
บ่เห็นจังได
บ่เห็นนะ
บ่ได้ซ้ำ เฮ็ดมันเลียน เอาหามันดีๆขวดมา
โอ้ย หาได้ลูก
เออ โอ้นี่เพื่อนนะปลานี่ เพื่อนนะเพื่อนนะนี่นี่นี่
ว่าดีๆเลยเหรอ
นี่ขึ้นมาอีกมือขวาขึ้นมาอีก
เอาเกิดแพ้ขึ้นมาได้พัน
ทันปะพี่เตเห็นว่าไอ้โน่นางจกเอาอยู่นี่ได้นี่นี่ไอ้โน่อยู่มืออยู่มืออยู่มือนั่น ขึ้นมาอีกขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไอ้โน่ขึ้นมาแล้ว
หิวเขาเนี่ยพี่น้อง
นี่นี่มันขึ้นมาตรงนี้แล้วมันขึ้นมาตรงนี้นี่
กินข้าวเต้าเต้า
ทันปะ
บอกฟ้องฟ้าหนองหงเนี่ยควันเขา
คนเขาบอกเขาบอกพ่อฟันบางหงแม่
เฮ้ยขันมือนั่นนี่ยศติดนั่นนี่ลงเลยนี่มันขึ้นมาเหนียว
มาลุงอวบเหรอลุงอวบไม่ว่างเหรอ
น้อยน้อยน้อย
จากใส่แล้วสิเห็น นั่นเอาหนาว
ได้บ่เอาได้บ่เอาได้บ่เอา
ที่ตรงเขาตา
เอาได้บ่เอาได้บ่
ได้
ได้บ่
ปลาข้อหน่อยไปชิ้นหน่อย
ขึ้นนี่นะขึ้นหน่อย
เอาโคหน่อย เออ ว่าคือบ่ลงมาจับซอยก่อน
ไม่เห็นจำจุดโต๊ะครับ หลายครั้งเนาะปลาไหล มานะคุณถอดเสื้อเร็วโอ้
อันพี่เปียกตัวบางไงน่ะเห็นไหมน่ะ ดูใหม่นะ รองเท้าจะตก
บอกให้น้องลงมาหมิว
ไม่ได้
ทุกคน
ไม่ได้
ทุกคนอยากเล่นน้ำบ่
มันเป็นที่ไหนไม่ใช่น้ำ มันเป็นที่ไฟ
นี่หนูหาขวดปลาไหลหน่อยเต็มอยู่นะ
เออ
แล้วคุณลงไหม ถอดเสื้อเร็ว ถอดเสื้อเร็ว มาเร็ว โอ้นั่นเองนั่นเองตัวบงเงี้ยนี่นะ
มีบักไรตัว
เอาตัวใหญ่ปะลูก
ไปน้ำนะ
สุดยอดเลยมันไหล นี่มันเหรอบักไหล
ตาอยู่ เออนั่นแหละเออของหันระยะมาอีกไง
นั่นนี่นู่นนู่นโอ้ไหลลงไปแล้วเออนั่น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 เตี้ยนี่เตี้ยไม่โน่เนี่ยขวดขึ้นมีทุกห่วงเลย
คุณเคยเจอแบบ
หมีมันก็ในหาได้ทางไปซื้อ
แบบนี้เคยไหมเคยจับปลาแบบนี้ไหม ไม่เคยเหรอ
นั่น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 เอาเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว โอ้โน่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  คุณอ่ะแม่รุ่นนี้นี่ต้มโตเลยเฮาไปโน่ลงไปแล้วลงไปแล้ว ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
ต้มแล้ว
แซ่บไปดอกปีนี้มันท่านมีคุ้ยลง
โอ้ แต่บ่ตัดเปื่อยลงน่ะกินบ่ได้
เออสันบ่
มาซุมื้อ
นั่นไฟลงกวนบ่ทัน
เออเดี๋ยวมาซุมื้อ
บ่ได้กินแล้ว
หางบ่ใหญ่
เออมันสิมานอนเบ็ด
เออมันเป็น
อืม
เออ
มันเบ็ดรูปแต่มันแสบเลยได้ป่า
มันหลายตัวคักเนาะ
เสียไปเลยบ่ต้องปานยาวอยู่ในตัวมันก็จู
เออ
เห็นไปเลย
นั่นนี่โน่ไอ้โน่ปลาดุกปลาดุกปลาดุกอยู่ดากอยู่ดากนั่นนั่นนั่น
พุ่นปลาคอทั้งคนปลาดุกปลาคอทั้ง อยู่ขา
นั่นอยู่สนนองโน่อยู่สนนอง
อยู่ว่างหันละ
เออนั่นล่ะ
ไปดังไฟเผาลูก
ลงไปอีกเออนั่นดิ
ดังไฟเผาตำบักหุ่งเฮา
เอาอยู่ เยอะ ปลาช่อน ตัวน้อย
อะไรอ่ะ
เอ้า
นี่ปลาย่าอีกแล้วไอ้ดูดิปลาย่าอีกแล้ว
นี่
มันหวาน
ไอ้เตไปเล่นแต่ฉันบ่ได้ปลาจักเที่ย
มันเห็นเหรียญดีดีเอ้ย
เลยเลยล่ะ
อืม
น่าไปทั่วเนาะ
งู
อ๋อก็ย้อนยืมตัวนี้ย้อนให้เย่ดิ
โหนดตัวนึงลูก
นี่ล่ะ
ไม่ใช่ปลา
เดี๋ยวล่ะ
ไม่ใช่
ดุดไม่ไงบ้างหันไว้
ใช่
นั่นดินี่ยายยายนั่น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 
นี่
เอาสองตัวได้พี่แม่ในเตมาเอาน้ำมันยายน้ำมันโน่พี่แม่เพี่ย
ห้ามอีกก็เต็มอยู่
ไอ้ขวดมันนี่แต่มันหนีเบิดน้ำในเตน่ะ
ตัวนี้
เพี่ยน้ำไอ้โน่กับยายเนี่ยขวดไปเป็นหนารัดกันนี่พวกนี้เพียง
โอ้โห
จริง
โอ้โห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  ข้าวหอมไปไหนล่ะ โอ้ยาวออกไม่ร้อนแดด
เอ้ยเตยไปน้ำมักหลาบ่
ไอ้จีเลยงูตัวใหญ่
นะควร ไม่เป็นตุนกัน มา ไม่อยาก
นี่ใช่ใช่ปอดขึ้น
โอ้โห ลงทางบอพี่เตียมันถึกแม่บ้างแล้วมันถึกแม่
ป้ามันหายใจ
อยู่เหนียว
อืมหายใจบ่ออก
ได้บ่
นี่นี่เตะตัวนึงอ่ะนี่เตะเตะ
ระดับเสี้ยนนี่
เนี่ย นู่นน่ะไอโน่ได้บักหลายตัวแต่ว่านี่ไอโน่ได้เป็น10ตัวหรอปลาเน่าอ่ะพุ่นน่ะ
น้ำปีนขนาดเลยบ่บาด
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ไปกินบ่กล้าจับ
ย่าน
พุ่นน่ะ
ไปกินตะเลียนหนี
ตะกี้มิตรแลนหนีบันบันพ่อใหญ่บอกวิธีจับนี่จับได้ทุกตัวเลยบัน
ปวดเยี่ยวไป
หลายคักว่ะ
เดินไปเยี่ยวฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะไทย
พุ่นน่ะเพิ่งไอโน่ไล่มาแต่ละหูได้สุหูน่ะ
ให้พี่ข้าวหอมพาไประวังขี้ตม หลีก
ระวังตมนะลูกระวังมือตมเด้อ
ขี้ตมลูกขี้ตม
แล้วคุณดูป่า
เออปวดเยี่ยวนะคุณปวดเยี่ยว
แม่จะว่าหนาจะว่าหัว
พูดเนี่ย ทุกคนเลยเยอะ
สาวเขาไปโน่นถ้าจะเข้าเนี่ยพากันดึก
งานไว้โน่โอ้
มันก็บอกน้ำมันไม่น้อยๆเนาะ
ตัวถอยขี้เกียจเรียนตัวนี้
เอาไปฟัง
นั่นละมันต้มแซ่บ
เอาอันเก็บโทรศัพท์ไอ้โน่บ่น่ะ โทรศัพท์กับโทรศัพท์
เห็นบ่แฟนเห็นบ่พี่โทรศัพท์ไอ้โน่
โทรศัพท์ทั้งยา
กับไปพ่วงยาบ่แม่นตกน้ำเลยติไอ้โน่
นี่ละแม่
นี่มันว่างอยู่นี่
เออ
เออมันพี่
ว่าแต่มันบ่ถือน้ำ
มันอยู่ใกล้น้ำบ่พี่แพนเอามาเห็นน้องน้ำแน่ลูกมันสิตกน้ำ
มันนี่ตกน้ำไหมล่ะ
เออ
กับยาสูบ
ค่าน้ำไหลไปฮอด
ขึ้นเตียตัวนึงอะเตียตั้งหัวมุมมุมอยู่พุ่นน่ะ เตียนั่นนั่นชื่อนั่น
เอ๊ะหมักขามป้อมเพิ่มหมักกัน
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
นี่อยู่ต้นอยู่นี่มี
เออตัวนึงยุ่นเลยกันวะนี่
นอกจากมองนี่หายาย
นี่แม่ลูกนี่แม่นี่แม่อยู่หมองซื้อปลายตีนเตียน่ะเอออยู่ปลายตีนเตียน่ะ
มองได้ก็ตกปั๊มเมื่อนั่นแหละ ตรงหม้อก็ได้ โอ้ยอย่าถิ่นไปทั่วคนจอดของเยม่อนมองหันนี่บ่จอด
ว่าสิ
โอ้จะกลับไปขึ้นแล้วให้ยางไปนี่ไป
นั่นนั่นนั่นพี่เตดินแทบๆอยู่นั่นลูก
ว่าง10 บาท
เดี๋ยวไปนะกระแทกขึ้นอยู่นั่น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 เอาไม่เนาะ
จ้าแตะมือเต้านี่ติ
เออเกิดสาบกนี่ล่ะ
จับบางสาบกนี่ล่ะบางเที่ยงนี่ล่ะ ป้าดพากันสาบ่ปวดแขนบ่ปานหยังเต้นี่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 พี่เต้นี่พี่ซื้อมือแม่นี่ ลูกก็พยายามหนาสาแล้วก็พากันพักพักแล้วก็สาอยู่หั่นล่ะ นี่นี่
โน่
นั่นแหละ แล้วจับเอามันลูก
คุณนะคุณนะเออพอมันงามเลย
รอๆหาใหม่
โอ้นั่นนั่นนั่นใส่เลยลูกล่ะ
แถวๆนั่นแหละ หาใหม่
ใส่ละปลาคอ
นั่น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 โอ้พุ่นน่ะ
ข้างๆนะลูก
พี่อ่านเตะพี่เห็นว่านี่โอ้ยพี่ตะไปยางเหรียญอยู่
เออปลาคอได้ลูกล่ะ
นั่นน่ะพวกน่ะไปเตะแล้วไม่โน่บอกหลายตัวพี่อ่ะพี่อ่ะพี่อ่ะสามตัวเลยพี่
อายาติ
เออ
นั่นล่ะลูกจับใส่กันมันลงตมหลังบ่ได้มัน
คุณน่ะ
ใหญ่มานี่เด้เนาะ
เห็นบ่ได้บ่ได้บ่
ตัวใหญ่มานี่
เห็นบ่เนี่ยเตะมาเขานี่ดึงลงลงนี่คือไอ้โน่เห็นบ่นี่ดึงออกบักหลายส่วนนั้นยังสิหลายหม่องเตะไปคุยเคลียร์เหรียญ
นี่เยี่ยวถิ่มเด้อเอาเท้าไปลงสา
บ่เห็นมัน
ตัวใหญ่ของมันนี่ หาหน่วย
ไอ้น้อง
มันหลุดลงมาตมนี่
เด้นั่นเด้นั่นเด้
ที่ไหนจับเอาเลยจับน้อยๆก็ได้
โอ้ย
เอาให้
มีแต่ทางไหนลงมาจับน้ำกันนี่
เป้าเป้าป่า มันอยู่เทิงสิ
พูดเอาไปไว้พูดไป
มันหาเอาไว้ลูก
โอ้ยเอาตา
คนจับบ่คือคนสั่งดิ
อีหยังนะ
โอ้มันจะเหยียบ
บาดมือเด้อระวังมันบาดมือเด้อลูกอย่างไร
ตำขวมนะ ตำขวม
เอานี่ตัวนึงข้าวหอมนี่
มันตายมาก่อนจังไง
เออผ่านละ
มัน
นี่ตีตัวนึงอ่ะ
อืม
นี่แบบไหน
คุณน่ะคุณน่ะปลาไหล
เอาไปลูก
นั่นไม่ได้อีกแล้วตีปล่อยอีกแล้ว
อันมึงอันตัวนึงเดียวออกมาแล้วตัวนี้มันดูดมาได้เสบุ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไปเล่นกับพี่แพนก่อน
ไปนั่นเป็นตัว
นั่นน่ะนั่นน่ะโอ้ คุณน่ะเหนือขวดมาต่อยโน่แหมขวดมาต่อหมองตีนั่นน่ะขวดมาลัดกัน เฮ้ยพ่ออยากลงเนี่ยนี่
เอาพ่อกับลุงมาเถอะ
พ่อบ่มีสุดเปลี่ยน
เด็กผมมีแค่ไหน
หืม
ถ้าบ่หน่อยไปใส่ลุงว่าหน่อย
หืม
เดี๋ยวเห็นว่าหน่อยเขาบ่ล่ะ
เดี๋ยวดึงลงไปลูก
เดี๋ยวเห็นว่าหน่อยเขาบ่ที่นั่นที่ท้องแดง
มันง่วงมันก็ยืนจ้องเขาอยู่ เนาะ
เอาไปย่างครับ
ไปทางพี่ตัว
ว่าเพิ่นลามดอกเฮายางอ้อมมันไป
พูดมันว่าผู้ใดถึงแดงๆพุ่น
ว่าเฮา
เบ้
อยากตะเอียด
เบ้
ตัวเดียว
ยืดสาคน
เวนี่เวนี่สิมาก่อนนี่
ยายตัวนึงดึกๆอยู่นะ
เบ้
นี่ตุ้งคุยกับ
เบ้
นี่ตัวนึงดึกๆอยู่ผมตีนี่
มันอยู่โค้งมาพี่ละตะกอน
เห็นบ่ อันนี้ยุดตีนยายนั่นน่ะ
เตโนได้แล้วได้ลูกมันโตใหญ่บ่
เอาตัวนั้น
อันปลาไหลบ่ว่าไว้หันไหลเนาะ
จ้า
ตะคอเสือดีใหญ่
โอ้ปลาค้อนขึ้นน้ำตอนนี่เต็มอยู่นี่
ตัวคอมันเหมือนว่าไหนจับเด้ตัวนั้นมันเลียนลงมา
เดี๋ยวยายเงินว่าหัวมันบ่นี่ยาย เดี๋ยวหัวมันนี่ปลาคอท่าน
จับบ่ทันมันเลียนลงหุ่นเจตัวนี้
นั่นถือบ่ล่ะยายถือคู่บ่ล่ะ เอาไปไหมล่ะเอาไป
เอาคูมาทางพี่เอาคูมาทางพี่เนี่ยมองนี่มันสิหลายเพราะว่า
กันมันสิบ่นั่นแต่ล่ะ
ตัวนี้ใหญ่สุดเลยว่ะ
เออ
เดี๋ยวพี่มองขวดเตะพี่มองเตะขวดตรงนั้นน่ะ ปลายตีนเตะน่ะปลายตีนเตะน่ะ ว่าปลายตีนพี่แหม่
เนี่ย
นี่แหม่นี่แหม่นี่แหม่มันปลาย
ไปฝันมาหุ้งไว้
นี่มองนี่
ของฝันเข่า ไปแล้วสิ
พอเลียนลงมาหนีบ่ได้ค่ะ เลียนลงมาหน้า
เห็นปะ
ยายเอาคู่มาให้มันกินไปเสียงหน่อยใต้หลาย
วิ่งใส่วะ วิ่งมาส่วนเอาปลาคอตัวมันแดงแล้วมันหนู
เออลามถุงปุ๋ยเอามาถุงดิ
บ่เดี๋ยวเสียมาเลย
ก็พักกัน
เอาไปล้างเขาเดี๋ยวสิตายก่อน
จับหูอันนั่นคนละทาง จับหูเข่งคนละทางหาหมอลูก
เข่งเอา
เออ
หมวกหน้ามันติดเปลี่ยนที่ตัวมันนะ
ใส่ซะลูกเอาสร้างบ่ใส่หมวกพอน้ำเนี่ย
ว่านี่ตัวนึง
หมวกพอกับมีตัวใส่น้ำเนี่ย
บัวปันเด
ถือไปน้ำ
สองตัว
มันอยู่ร่วมกันตรงนี้
หมวกพอดำๆนั่นน่ะ
สองตัว พอกัน ไปใช้ไม่ได้ดอก
ถึงว่าไปอื่นก่อนนั่นไปไล่มันเล่นซื่อๆนั่นบ่ได้จักตัวซ้ำ
ได้มันอยู่นี่
ผมก็อยู่ในหูนั่นน่ะนอกปานไหน เดี๋ยวจังได๋บัดนี้นั่นไล่ไปไล่มาขึ้นเทิงหมดซ้ำ
มันจะไปจับ
งัดออก
ส่วนสวิงเลยเนี่ยมันได้
งัดออก งัดก็บ่งัดมันขึ้นมาทั้งสองตัว
มันงัดพอได้แต่บ่ฮู้มันมีสองตัวหั่น
ทันทีเดี๋ยวมาแล้ว
เหยียบ
ดึงมันขึ้นมา
หมด
ยังอยู่บ่น้อยเลยไปอันเดือดไปเก่งอยู่
ปล่อยน้ำลงมามันโม่กิน
ตัวหนึ่งเด้
อีกจักสาวแล้วก่อนจังปล่อย
ปล่อยลงมาเอาเปี้ยน้ำปูไปเอา
กินก็ได้
มื้อแลงมานี่ก็สิตลอดที่แลอยู่ตะฟัง
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลไง
ไม่พอหัวกล้าจับ
ปลาตัวบักใหญ่เอาไหมไอ้โน่ไอ้โน่ตัวบักใหญ่เลย
สาว
เอาแม่เนาะ
เห็นบ่ล่ะลูก ใส่คู่
เออ
เก่งมาก เก่งเลย นั่นนั่นตัวนึงใหญ่นั่น
นี่จุกขี้ดี นี่พอ พี่นี่ดีนะ
ดึงคือว่าดึงมันไล่มันออกไปหยัง
ตายไป
เอาละล่างปลาไปล่างบ้าน
หาจุกเอาปลาไหล
บักโน่นี่แบ่งบ่
หืม
แบ่งออกไปบ่ไปเก็บเอง
ไปได้บ่ล่ะ
หามสองซอยกันเอา
มันจมไปได้บ่ไปตับปี
เอาใส่เข่งหรอกเอาไม้สอด หามคนละทาง เอา
เห็นเสียมบ่